สวัสดีครับ สวัสดี เช้านี้ที่บ้าน กับบรรยากาศเช้าๆ ก่อนจะพาลูกๆไปเลือกตั้ง ถือโอกาสมาถ่าย กับบรรยากาศช่วงเช้า บ้านเรา วอกเลย วัว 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 ดา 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 ไปทางใด ทางใด กี่ทางดา ไปกี่ทางดา กับบรรยากาศช่วงเช้า กับเช้า เดี๋ยววันนี้ก็ผมก็จะกลับกรุงเทพฯ เกณฑ์ทหารเสร็จก็กลับเลย กลับโรงงานของเก่า ให้บรรยากาศช่วงเช้าๆ ให้เพื่อนๆได้ดู ขี่รถอะไร รถอะไร เฮ้ย ดูบรรยากาศเช้าๆ แถวบ้านผมครับ ช่วงเช้ามืด ดวงอาทิตย์กำลังจะเริ่มขึ้น ไปเช้า คนก็ไม่ตื่น คนก็ยังไม่ตื่นกัน บ้านใคร ครับช่วงเช้าๆวันนี้เก็บภาพ บรรยากาศ ให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัด แดนไกล ได้หายคิดถึงบ้านสงกรานต์แล้วนี่ก็พากันกลับ แล้วอีกไม่กี่วัน 3-4 วัน ตอนนี้ก็ยังไม่ใครตื่น กับบรรยากาศช่วงเช้า นี่ก็เป็นป่าเล็กๆที่ผม ชี้ให้ว่า จะซื้อที่ ที่นี่แหละ ป่าทุ่งนา กับช่วงเช้า กับบรรยากาศช่วงเช้า วันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมาย เก็บบรรยากาศให้หายคลายความคิดถึง ตอนกลับไปอยู่เมือง ต่างจังหวัด อยู่ไกลๆ หวังว่าเพื่อนๆคงหายความคิดถึง บ้าน ที่บ้านใคร กับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกบ้านนาเรา ก็เก็บบรรยากาศช่วงนี้ก่อนกลับกรุงเทพ เดี๋ยวก็พาลูกๆไปเกณฑ์ทหารก็กลับ ทางนู้นเลยทางอำเภอเลย ก็เลยกลับมาเก็บบรรยากาศหน้าบ้านหมู่บ้านเรา ช่วงเช้า เก็บไว้ความ ทรงจำและความคิดถึง หวังว่าคงได้พบกันอีกครั้ง ในโอกาสครั้งต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆ ที่อยู่ใกล้อยู่ไกล ที่คิดถึงบ้านทางบ้าน ก็คลิปนี้สำหรับนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมบ้างนะครับเป็นคลิป YouTube เปิดใหม่สมชายออนทัวร์24เป็นช่องใหม่ที่ผมเปิด กับบรรยากาศวันนี้ ขอบคุณครับ